สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวทำบุญปล่อยปลาสะดุดตาบางสิ่งใต้สะพานก่อนซูมดูร้องอ๋อรู้ที่มาปลาทันทีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดพีคหลังเธอไปทำบุญปล่อยปลาที่วัดแต่กลับสะดุดตาบางสิ่งที่อยู่ใต้สะพานก่อนซูมดูถึงกับร้องอ๋อบอกเลยรู้ที่มาของปลาที่ปล่อยทันทีโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าวันหนึ่งที่ท่าน้ำวัดเทวราชก็ว่าทำไมปลาน้อยๆทั้งที่คนปล่อยปลาเยอะซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวได้ปล่อยปลาที่วัดเทวราชกุญชรก่อนสังเกตเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้สะพานกำลังยืนพิงเสาอยู่อย่างสบายใจแถมในมือยังถืออุปกรณ์ชิ้นใหญ่คือสวิงตักปลาอีกด้วยทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้รับความสนใจจากชาวเน็ตและมีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังจากปล่อยปลาไปแล้วคงว่ายไปได้ไม่นานแน่ๆเพราะน่าจะโดนดักมารีไซเคิลขายใหม่นอกจากนี้บางคนยังเข้ามารีวิวเช่นเคยปล่อยเต่าที่หน้าน้ำนี้แล้วมีคนตักไปต่อหน้าแถมบางคนรีวิวด้วยว่าบางทีจุดปล่อยปลากับจุดตกปลาไม่ห่างกันปล่อยปุ๊บโดนจับปั๊บเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ